เหมือนตายทั้งเป็น3 เดือนแรกเนี่ยคือแค่วิญญาณเลย
ใบเตย ร่ำไห้เปิดใจครั้งแรก ลั่น 3 เดือนแรกเหมือนตายทั้งเป็น จากกรณีศาลอาญานัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัวชั่วคราว อดีตนักร้องดัง ใบเตยสุธีวัน จำเลยที่ 3 คดีแชร์ลูกโซ่ forex3d โดยลุกน้องชายของใบเตยพร้อมกับทนายได้ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท เพื่อขอปล่อยตัวใบเตยชั่วคราวไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดค่ะใบเตยได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก โดยเธอได้ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต และขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอด ในวันที่ใบเตยออกมาไม่คิดว่าจะมีการต้อนรับที่ดีขนาดนี้
ดูแล คือในวันที่เข้าไป คิดอย่างเดียวเลยว่าแบบคนที่เป็นห่วงสองคน มากๆที่สุดคือน้องลุกกับเวทมนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้ออกมาเนี่ยสองคนนี้คือสิ่งที่แบบ เราอยากจะขอโทษ เราอยากจะขอโทษที่ เราหายไป ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ที่ไม่ได้ช่วยเขาดูแล ร่างกายหัวใจหรือทุกๆอย่างเพราะว่า ก่อนหน้านั้นชีวิตใบเตยอ่ะ35 ปีตอนนี้อายุ35นะคะเรารับผิดชอบทุกอย่างของครอบครัวมาได้อย่างดีทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่แบบ เป็นห่วงมากๆในชีวิตแล้วก็ลูกด้วยเพราะว่าด้วยความที่2 ปีตั้งแต่โควิดเราเป็นศิลปินน่ะเราไม่มีงานเลย เรามาท้องด้วยแล้วเราก็ต้อง หาทุกอย่างที่ ทำให้เราเนี่ยได้ มีกำลังมีเงินมีทุกอย่างไปได้เลี้ยงลูกอย่างดีที่สุดในช่วงระยะเวลาที่มันแย่ที่สุดของโลกต้องพูดได้เลยค่ะ มันก็เลย เราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่แย่มากๆคือเราไม่ได้ทำหน้าที่ดูแล ครอบครัวในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่ง กังวลทุกอย่าง ค่ะกังวลแบบว่า น้องจะอยู่ยังไงพอมารู้ข่าวแฟนน้องลุกอีกว่า น้องลุกแฟนเสียชีวิตมันยิ่งแบบณวันนั้นคือจะบอกว่าเหมือนตายทั้งเป็น3 เดือนแรกเนี่ยคือแค่วิญญาณเลยที่ หล่อเลี้ยงและหล่อหลอมหัวใจเราให้ตื่นขึ้นมาได้ในแต่ละวัน แล้วก็ ทุกคนในนั้นจะพูดกันตลอดว่านึกถึงหน้าลูกไว้นะคะ แม่ใบนึกถึงหน้าลูกไว้นะอย่าเป็นอะไรไป เด็ดขาดห้ามคิดอะไรที่แบบ แย่ๆหรือว่า เราต้องคิดอย่างเดียวว่าต้องออกไปเจอหน้าลูกให้ได้ณวันนั้น พอเราเห็นน้องมาเยี่ยมตลอดเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแบบ คือลุกขึ้นสู้คือน้องสู้แค่ไหนคนข้างนอกสู้แค่ไหนอะพี่เตยอะต้องสู้มากกว่าเขา ให้มากที่สุดเพื่อวันนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ